คือระบำชวาและระบำตรังคปุระครับ
แน่นอนค่ะสำหรับในส่วนของทางระบำตังคปุระค่ะ ซึ่งเป็นนาฏศิลป์พื้นตังคปุระนะคะมาแต่ตังไม่หนังก็โนรานะคะค่ะที่ครูมีความถนัดนะคะและเป็นของขวัญนะคะให้กับในส่วนของปีใหม่ของชาวจังหวัด
เรียนท่านหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านดร.สันติ ป่าหวาย ท่านผู้ช่วยท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุดรธานี ท่านผู้อำนวยการททท.ซึ่งตอนนี้ท่านต้องลงไปข้างหน้าแล้วเพราะท่านจัดงานเปิด ต้น หัวหน้าส่วนราชการผู้ประกอบการท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดและก็ในฐานะ จะนำเรียนว่าจังหวัดอุดรธานีของเราเป็นจังหวัดแห่งโอกาสสำหรับทุกคนที่มาที่อุดรท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวก็ มีความสุขกลับไป อุดรมีสนามบินที่มีคนใช้บริการเยอะที่สุด ในหนึ่งวันเรามีเที่ยวบิน32 เที่ยวบิน นอกจากขยายไปที่อื่นเพิ่มอีก เราเป็นเมืองกีฬา ซึ่งไม่ใช่อากาศแต่บอกว่าเป็น เมืองกีฬาเป็น sport city อย่างเดียว แต่ท่านจะเห็นว่าอุดรธานีจะมีการเดินวิ่งปั่น จัดงาน โลแพดอุดรธานี by Tour de France คืองานปั่นจักรยาน จังหวัดในทุกงาน เราพร้อมต้อนรับนักเรื่องเมืองสมุนไพร เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นโอกาสและสิ่งสำคัญที่สุดที่ยืนยันได้ก็คือจากที่ได้ฟังเพราะฉะนั้นก็นับว่าเป็นโอกาสดีมากๆนะครับที่ท่านหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงการท่องเที่ยวซึ่งผมมั่นใจว่าถ้าท่านเอามาขายในงานนี้ยืนยันว่าต้องหมดแน่แล้วเนี่ยอยากให้มีการแมทชิ่งกัน เป็นการเชื่อมโยงสินค้าที่จะทำร่วมกันในอนาคต รวมถึงคนที่ทำด้านธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ ในอนาคต การมีเงื่อนไขบังคับว่าจะต้องนั่งรถไฟ ในเขาจะไปต่อที่ไหนก็ไปได้บังคับหนึ่งไฟ หรือเขามาเครื่องขากลับก็ต้องมาต่อรถไฟ อันนี้คือโอกาสที่ดีของอุดรธานี อุดรธานีเรามี เพราะฉะนั้น มั่นใจว่าในเชิงธุรกิจเรื่องการท่องเที่ยวบัวแดงคำขวัญของจังหวัด 20,000 กว่านะครับเรามีเรื่องอารยธรรม 5,000 ปีของบ้านเชียงตอนนี้เรากำลังจะเรามีเรื่องผ้า ก็ต้องโม้กันหน่อยนะครับผ้ามือเขียน เราส่งประกวดกับโครงการพัฒนาชุมชน ประกวดลาผ้าช่อฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตน์วันนี้ก็น่าดีใจต้องขออนุญาตขอพูดใต้ก่อนนะเพราะมันอึดอัดไม่ดีไม่ได้เล่นใต้นานนะที่ธรรมราชเพราะฉะนั้นมาเห็นที่นี่นี่เห็นบรรยากาศของคนอุดรธานีนะครับเขามีน้ำใจและที่สำคัญคือเขามีความรักสามัคคี ถ้าพูดกันบางทีในคนบ้านเรามันยังมีเรื่องอิจฉาหรือสยากันบ้างนะอันผมว่าเมื่อกี้ท่านฟังก็เชื่อแล้วว่าไม่มีเงินราชการแม้แต่บาทเดียวของพี่น้องจังหวัดอุดรธานีทั้งนั้นเลยขายเสื้อมั่งขอรับเชื่อมโยงไปสู่การทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์หรือเรื่องของ การท่องเที่ยวต่อไปนะซึ่งผมเคยรู้จักท่านมาก่อนเคยทำงานร่วมกับท่านมาตอนผมอยู่ธานีที่จะก้าวไปด้วยกันนะครับวันนี้ ผมมีผู้แทน เป็นโอท็อป trader และตอนนี้ก็เป็นกรรมการเครือข่ายโอท็อประดับประเทศในการแลกเปลี่ยนนะครับ ก็ขอให้มั่นใจได้ว่าคนอุดรธานีไม่แล้งน้ำวัฒนธรรมประเพณีและวงการท่องเที่ยวจังหวัดเป็นอย่างดีขอต้อนรับเข้าสู่จังหวัดอุดรธานีด้วยความยินดียิ่งครับขอบคุณครับ
รัฐสรณโยธิน ท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกระบี่
เอาละฮะตอนนี้แขกผู้มีเกียรติของเราก็เรียกว่าพร้อมบนเวทีเรียบร้อยแล้ว แต่พิธีเปิดของเราจะแบบมาแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้ค่ะ ไข่มุกอันดามัน อัญมณีแห่งท้องทะเลไทย เครื่องประดับล้ำค่า ที่สะท้อนความงดงามแห่งท้องทะเลอันดามัน สัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ของ 6 จังหวัดอันดามัน ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ที่งาน Roadshow and Consumer Fair อันดามัน สินค้าชุมชนและบริการท่องเที่ยวของเครือข่ายท่องเที่ยวระดับประเทศ ได้นำของดีของเด่นจากอันดามัน มามอบให้ชาวภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ เพื่อให้ทุกท่านได้สัมผัสกับอัตลักษณ์ของกลุ่มจังหวัดอันดามัน และร่วมกันสืบทอดและธำรงไว้ด้วยกัน
10, 9,
ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว
8,
เรามานับถอยหลังพร้อมกันค่ะ
7, 6, 5, 4,
5 4 3 2 1 และนี่คือพิธีเปิดนะคะสำหรับ
3, 2, 1, 0.
Roadshow and Consumer
โอกาสนี้ให้พี่สื่อมวลชนนะครับในช่วงพิธีเปิดวันนี้นะครับพี่สื่อมวลชนสามารถบันทึกภาพได้เลยนะครับ
นี่ก็จะเป็นช็อตแรก